สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่สิบ วันนี้ Day สิบ แล้วครับ เรามาคุยกันเรื่องการบริหารจัดการอารมณ์ทางเพศแบบจริงจังกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่สิบ และเป็น Day สิบ ของ No Fap Challenge แล้วนะครับ วันนี้ผมมาเข้มนิดนึงนะ ไม่ใช่อะไรเลย เมื่อกี้อัดจบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าพูดผิดพูดถูกเยอะนะครับ ขออนุญาตอัดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน บอกเลยครับวันนี้เกือบไม่รอดนะครับ เกือบไม่รอดนะครับ แล้วก็ผมได้ทำข้อตกลงบางอย่างกับตัวเอง เพื่อบริหารจัดการอารมณ์ทางเพศนะครับ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าผมทำอะไรลงไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผมถึงบอกว่าเกือบไม่รอดนะครับ ซึ่งแม่งเกือบไม่รอดจริงครับ ผมจะบอกว่าวันนี้มันเป็นวันจำได้ใช่ไหมที่ผมบอกเมื่อวานว่ามันจะมีพวกแบบอารมณ์แบบหิว โกรธ เหงา เศร้า โดดเดี่ยว หรือว่าอะไรพวกนี้แบบเหนื่อย เพลียอะไรแบบนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของวังวนการติดหนังโป๊ใช่ไหม ซึ่งวันนี้อารมณ์เหล่านี้เข้ามาโจมตีผมพร้อมกันหลายอันมากครับ ผมรู้สึกมีความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวขึ้นมานิดนึงนะครับ มีความรู้สึกเพลียเหนื่อยนะ เพราะว่าช่วงหลังมานี่ผมรู้สึกว่าผมรับผิดชอบหลายอย่างเพิ่มขึ้นมากนะครับ แล้วก็มีความหิวนะครับ ความหิวมันมันเกิดมาจากความเพลีย แล้วก็ความรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบหลายอย่าง จนบางครั้งเนี่ยมันมันรู้สึกว่าทรัพยากรที่มีพูดง่ายๆคือเงินที่มีเนี่ยเฮ้ยมันจะเพียงพอต่อการรับผิดชอบทุกอย่างที่เราที่เราดูแลอยู่หรือเปล่าวะเนาะ ซึ่งมาถึงตอนเนี้ยนะ ตอนเนี้ยพอมองย้อนกลับไปเนาะ มันก็ก็มองออกก็รู้ว่ามันเป็นแค่ความกังวลเฉยๆเนาะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่จะตัดสินว่ามันจะทำได้หรือทำไม่ได้เนาะ เออ ซึ่งไม่ใช่พอดแคสต์มานั่งสอนเรื่องการเงินการทำธุรกิจอะไรไม่ใช่เนาะ เราพูดเรื่องการจัดการอารมณ์ทางเพศล้วนๆเลยนะครับ วันนี้เนี่ยพออารมณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นมาเยอะๆเข้านะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเอออยากดูหนังโป๊นะครับ แล้วผมก็เริ่มต้นด้วยการเข้าไปใน TikTok เนาะ แล้วก็เข้าไปดูพวกเปิดวาร์ปอะ พูดตรงๆเลยนะครับว่าคือแค่มัน search ก็เจอแล้วถูกปะ มันแค่ไป search แฮชแท็กเปิดวาร์ปอะก็เจอแล้ว เออ พูด พูดกันตรงๆเลยนะ มันไม่ใช่อะไรที่จะต้องมาปกปิดแล้วนะ ผมก็ไป search แฮชแท็กพวกนี้แหละ ทั้งใน ไอ จี ทั้งใน Twitter แล้วก็ใน TikTok นะครับ แล้วก็ดูแล้วก็ ก็เริ่มรู้สึกว่า เออ เรา เราอยากทำแล้วนะครับ อารมณ์มันเริ่มมาแล้ว อารมณ์มันเริ่มมาแล้ว ช่วงนั้นน่าจะเป็นประมาณทุ่มหนึ่งมั้ง ผมจำเวลาไม่ได้แล้ว ช่วงนั้นแหละ หกโมงครึ่ง หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มครึ่งแถวๆนั้นเนาะ ช่วงหัวค่ำแล้วผมก็เปิดเข้าไปในเว็บนะ เว็บประจำของผมนะ ผมไม่บอกแล้วกันเว็บอะไร แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เว็บ P-Hub แน่นอนนะ ไม่ใช่เว็บนั้นนะครับ โอ้ มัน มันเด็กไป <laughs> ก็ว่าไปนะครับเออไม่อย่างที่บอกไม่ใช่เรื่องที่ควรเอามาอวดนะมันเป็นเรื่องแบบมันเป็นโจ๊กเฉยๆผมพยายามเล่าให้มันเป็นโจ๊กเนาะเออผมก็เข้าไปในเว็บประจำผมเนาะ ซึ่ง โอ้โหบอกเลยว่าเปิดเข้าไปในเว็บแล้วนะครับเปิดเข้าไปในเว็บแล้วมันละลานตามากเลยครับ จริงๆนะครับแล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าเออจะจะจะเริ่มเลยดีไหมนะจะเริ่มหาหาเอ่อเขาเรียกอะไร sex creator ที่ที่เราชอบเลยดีไหมเออ ระหว่างนั้นระหว่างที่กำลังคิดกับตัวเองว่าเราจะเริ่มค้นหา เพื่อดูและเพื่อช่วยตัวเองเลยดีไหม มันก็มีอีกความคิดหนึ่งว่าจะทำจริงเหรอวะนะครับคือก็ไม่ใช่แบบว่าเปิดหน้าจอเฉยนะคือหน้าจอนะครับหน้าจอมือถือเนี่ยอยู่ในเว็บแล้วนะครับแล้วก็กำลังเลื่อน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 ไปเรื่อยๆเลื่อนเลื่อนแบบเลื่อนไปเรื่อยๆ get ไหมเหมือนเลื่อน Facebook อ่ะเออแล้วในหัวก็ตีกันว่าเฮ้ยจะดูจริงเหรอ เราจะเข้าวังวนนี้จริงไหมคือคุณ get ไหมว่าประตูมันเปิดแล้วสมมุติว่ามันคือประตูหนึ่งบานอ่ะมันเปิดประตูแล้วคุณยืนอยู่หน้าประตูแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำอ่ะมีแค่ก้าวเท้าเข้าไปหนึ่งก้าวเดี๋ยวคุณแม่งจะโดนดูดเข้าไปในนั้นอ่ะ <laughs> ตลอดทั้งคืนเลย นะครับจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันมันเป็นอย่างนั้นเลยมันมันอธิบายได้ด้วยคำนี้จริงๆนะก็คือประตูเปิดแล้วแล้วคุณแค่ก้าวเท้าเข้าไปก้าวเดียวอ่ะ มันจะดูดคุณเข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะอีกนานเลย นะครับซึ่งผมก็นั่งชั่งใจแบบ นานมากว่าเราจะดูจริงๆไหม และผมก็ถามตัวเองเยอะมากครับจะดูจริงหรอ ดูจบจะรู้สึกยังไงคือผมถามตัวเองว่าเฮ้ยต้องรู้สึกไงวะถ้าเกิดพรุ่งนี้มาอัด day หนึ่งใหม่หรือว่าคืนนี้มาอัด day หนึ่งใหม่ผมก็บอกตัวเองว่าเออก็ไม่เป็นไรนี่ก็ไม่ได้มีคนตามอะไรเยอะแยะอยู่แล้วไม่ได้มีคนดูหรอกเออไม่ซีเรียสหรอกก็แค่เริ่มใหม่ คนมันเข้าใจอยู่แล้วเนาะให้อภัยตัวเองแล้วเริ่มใหม่นะครับคือผมก็คิดว่าแบบเออถ้าเกิดว่ามันพลาดจริงๆแล้วมันมาให้อภัยตัวเองแล้วเริ่มใหม่ได้มันมันก็โอเคมันก็ไม่ได้แย่เนาะแต่มันก็มีความรู้สึกลึกๆว่าโอเคถ้าในแง่นั้นอ่ะเราเราเคลียร์เงื่อนไขได้แล้วนะในแง่พอดแคสต์แล้วในอีกแง่นึงล่ะหลังจากที่ผมคุยตัวเองนะหลังจากที่มึงดูหนังโป๊เสร็จแล้วมึงเสร็จกิจตัวเองอ่ะหลังจากที่มึงเสร็จกิจแบบเสร็จปุ๊บเลยนะมึงต้องรู้สึกยังไงกับตัวเองวะ เออผมถามอย่างนี้เลยเออเอาลองลองเนี้ยจะดูก็ได้นะจะทำก็ได้นะไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่ตอบคำถามนี้ก่อน ว่าถ้ามึงทำเสร็จปุ๊บเลยอ่ะ มึงต้องรู้สึกยังไงกับตัวเองวะ คือผมจะบอกว่า ไม่ว่าจะมีคำตอบคำถามอะไรขึ้นมาในหัวผมอะ ไม่ว่าจะกี่คำพูดกี่ประโยคอะที่มันเถียงกันอะมันจะวกกลับมาที่คำถามนี้ตลอดเลยว่าเฮ้ยมึงต้องรู้สึกไงกับตัวเองวะ ที่มึงต้องทำแบบเนี้ย เออ ซึ่งมันมันมันเป็นคำถามที่ช่วยให้ผม รอดพ้นมาได้นะหนึ่งในหนึ่งหนึ่งคือคำถามนี้ช่วยยื้อเวลาผมบอกเลยว่าแนวโน้มผมเนี่ยไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าจะต้องจะจะน่าจะต้องดูหนังโป๊แล้วคืนนี้แต่มันมีไอ้คำถามเนี่ยที่แบบคอยยื้ออยู่ยื้ออยู่ให้อยู่ประมาณอ่ะหกสิบเก้ายังอย่าเพิ่งข้ามไปเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าอย่าเพิ่งข้ามไปแปดสิบอะไรแบบเนี้ยมันคอยยื้ออยู่นะครับจนผมรู้สึกว่าคือผมไม่อยากมานั่งคิดคือการมานั่งคิดเถียงกับตัวเองในเรื่องแบบเนี้ยประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาที มันรู้สึกทุเรศตัวเองพอสมควรนะคุณ ผมก็เลยบอกตัวเองว่าช่างแม่งแล้วงั้นเดี๋ยวกูลุกแล้ว ผมก็เลยลุกจากเตียงแล้วก็ใส่เสื้อผ้าออกไปข้างนอกเลย ผมบอกเลยนะว่าผมแพ้ วันนี้ผมแพ้ให้กับความรู้สึก ก็คือ ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะดูแต่ ผมบอกตัวเองว่าค่อยกลับมาคิดอีกทีนึงขอออกไปก่อน ผมรู้เลยว่าถ้าผมต่อนิดนึงอะผมแพ้แน่นอน แล้วผมก็จะเปิดดูหนังโป๊แน่นอนนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณในประโยคเมื่อกี้มากเลยที่ว่าเออถ้าถ้ามึงดูเนี่ยมึงจะต้องรู้สึกไงตัวเอง กับวิธีการจัดการโดยการที่ออกไปข้างนอก ผมบอกก่อนนะว่าวันนี้ผมแพ้นะ ผมไม่ได้สามารถจัดการได้แบบเออรู้ตัวว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้แล้วก็แล้วก็หยุดมันได้เหมือนครั้งที่ผ่านๆมาที่เคยเล่าให้ฟังนะผมผมทำไม่ได้นะครั้งนี้ นะครับ แล้วก็พอกลับมาทำอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บอาบน้ำตอนที่อาบน้ำก็มีความรู้สึกขึ้นมาว่าอยากดูหนังโป๊นะครับ ตอนอาบน้ำ แล้วก็ถามตัวเองว่าดูดีไหมอืมอันนี้คือถามแบบละมุนละม่อมแล้วนะครับ เมื่อตอนหัวค่ำนี้แบบเหมือนสงครามเลยสาดกันไปสาดกันมาตอนนี้คือนั่งถามตัวเองจริงๆเลยว่า ดูดีไหม อืมต้องแบบเขาเรียกอะไรอยากดูขนาดนั้นเลยไหมผมถามตัวเองอย่างนี้เลย มันมีอารมณ์ขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบแรกของผมคือหนึ่งเฮ้ยมันมีอารมณ์จริงๆว่ะ คำตอบที่สองคือแต่ไม่ได้อยากดู ผมก็เลยมานั่งตกลงกับตัวเองเลยว่าโอเคงั้นเอางี้แล้วกัน เรารู้อยู่แล้วอันนี้ผมคุยกับตัวเองนะเรารู้อยู่แล้วว่า สิ่งเนี้ยการช่วยตัวเองไม่ใช่สิ่งที่แย่เพราะฉะนั้นเรามาตั้งกฎกันดีกว่าผมก็เลยตั้งกฎกับตัวเองครับว่าโอเคหลังจากนี้อนุญาตให้ช่วยตัวเองได้สัปดาห์ละไม่เกินสองครั้ง แต่ต้องเป็นการช่วยตัวเองเพื่อ เพื่อจัดการกับอารมณ์ทางเพศเท่านั้น โดยมีกฎทั้งหมดสามข้อที่ผมต้องทำตาม กฎข้อที่หนึ่งคือ ถ้าจะช่วยตัวเอง ต้องมั่นใจก่อนว่าก่อนจะช่วยตัวเองนะต้องไปทำกิจกรรมอื่นเพื่อจัดการอารมณ์ทางเพศก่อน เช่นถ้าเกิดมาแล้วตอนหนึ่งทุ่มผมรู้สึกว่าอยากแบบเริ่มมีอารมณ์ไปทำอย่างอื่นก่อน ก่อนให้เขาเรียกอะไรให้การช่วยตัวเองเป็นช้อยสุดท้ายของผมก่อนที่จะช่วยตัวเองไปทำอย่างอื่นก่อนไปอ่านหนังสือไป อาบน้ำวิดพื้นไปกินข้าวทำกับข้าวเก็บของเก็บห้องเก็บขยะทำอะไรก็ได้ก่อนนะครับ เพื่อเพื่อบริหารจัดการอารมณ์ทางเพศด้วยวิธีอื่นเพื่อไม่ให้เขาเรียกอะไรเพื่อไม่ให้สมองอ่ะมันติดวิธีนี้เนาะ ข้อที่สองนะมีกฎสามข้อนะข้อที่สองคือ ถ้าเกิดข้อที่หนึ่งมันไม่ไหวแล้วอ่ะก่อนจะช่วยตัวเองให้ทำโยคะก่อน ให้ยืดเส้นยืดสายให้ยืดตรงที่มันตึงเพราะผมทำงานแบบนั่งหน้าคอมนานๆเนาะบางทีมันก็มีตึงมีอะไรเนาะซึ่ง ผม stretching ทุกวันอยู่แล้วแต่โอเคแล้วผมเป็นคนชอบ stretching ชอบชอบยืดเหยียด ก็ตกลงกับตัวเองว่างั้นก่อนจะทำงั้นไปยืดก่อนเพราะอะไรเพราะตอนที่ยืดอ่ะมันได้อยู่กับตัวเองแล้วมันไม่ได้แบบทำอะไร เพื่อจะจัดการอารมณ์ทางเพศได้ นะครับก็บอกตัวเองอย่างนี้แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆข้อสาม ให้ช่วยตัวเองได้แต่ให้ช่วยแค่สองครั้งต่ออาทิตย์เท่านั้นไม่เกินสามครั้ง สองถึงสาม ครั้งนี่ถือว่าเยอะแล้วสำหรับผมนะครับ โดยการช่วยตัวเองต้องเป็นการช่วยตัวเองที่ only ช่วยตัวเอง ห้ามเอาหนังโป๊เข้าไปดู ห้ามเอารูปโป๊เข้าไปดู ห้ามเอาอะไรเข้าไปดูเด็ดขาด เพราะถ้าเราช่วยตัวเองโดยการที่แบบว่าอ่ะพูดง่ายๆเลยใช้จินตนาการ ใช้สิ่งที่ในหัว มันจะเป็นการปลดปล่อยหรือว่าเป็นการจัดการกับอารมณ์ทางเพศ และเป็นการบำบัดในระดับหนึ่ง เป็นการกระตุ้นพลังงาน เป็นการกระตุ้นฮอร์โมนเพศชายอะไรแบบเนี้ยเนาะ อันนี้ผมไม่ได้รู้ละเอียดนะ แต่ที่รู้ละเอียดคือถ้าเราดูหนังโป๊แล้วเราช่วยตัวเอง โดยการที่เราช่วยตัวเองจากการดูคนอื่นมีเซ็กส์กัน และและและภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราสามารถดูผู้หญิงเนี่ย ไม่ไม่ซ้ำหน้าได้เลยถูกไหม เอาง่ายๆเลยนะ สมมุติว่าผมเข้าไปในแบบ OnlyFans อย่างเงี้ย ผมสามารถ OnlyFans มันคือคลิปแล้วประมาณห้านาทีสิบนาทีถูกไหม ผมสามารถดูผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าได้เลยอ่ะหนึ่งชั่วโมงอ่ะสมมติคลิปละห้านาทีอ่ะเท่าไหร่ห้าหนึ่งห้าได้เป็นสิบคลิปอ่ะถูกไหมสิบสองคลิปอ่ะแปลว่าอะไรผมสามารถดูผู้หญิงมีอะไรกับผู้ชายได้ถึงสิบสองคู่ในเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงอ่ะสิ่งนี้มันจะทำให้โดพามีนในสมองผมมันหลั่งเยอะมาก ซึ่งมันคือสารเดียวกันกับโคเคนตอนที่แบบเราเสพโคเคนแล้วแล้วโดพามีนก็จะหลั่งพรึบอย่างนี้เหมือนกันเลย คือปกติโดพามีนมันหลั่งอยู่แล้ว เวลาที่เราทำอะไรสำเร็จหรือว่าทำอะไรที่แบบเป็น reward ของชีวิตอ่ะเราจะหลั่งสารโดพามีนเพื่อเป็นเป็นรางวัลให้กับชีวิตให้กับร่างกายอยู่แล้ว อันนี้เป็นกลไกปกติของสมอง แต่พอเราไปดูหนังโป๊แล้วแบบดูแบบผู้หญิงหลายๆคนพร้อมกัน ดูคนสองคนมีอะไรกัน คือมันช็อกมันเกิดการโดพามีนช็อกอะคือโดพามีนมันหลั่งเยอะเกินไปอะพอมันเยอะเกินปุ๊บมันเหมือนมันเหมือนแบบ สมมติเรากินน้ำซุปน้ำซุปอะสมมติเรากินน้ำซุปอร่อยอร่อยเนี่ยมันก็เหมือนกับโดพามีนหลั่งปกติเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบดูแบบนี้แล้วมันช็อกอะมันเหมือนเราเอาหน้าไปจุ่มลงไปในน้ำซุปอะมันไม่ได้เป็นการกินน้ำซุปนะมันเหมือนเป็นการจมน้ำซุปเหมือนกันเลยครับสมองเหมือนกันเลยพอโดพามีนมันหลั่งเยอะเกินเนี่ยสมองมันช็อกฮะผมเคยนะเคยเมาแล้วภาพตัดกันใช่ไหมผมเคยดูหนังโป๊จนภาพตัดคือดูหนังโป๊เสร็จปุ๊บเออเขาเรียกอะไรจัดการอะไรเสร็จปุ๊บอะไม่ถึงสองนาทีอะภาพตัดเลยแล้วผมรู้สึกตัวอีกทีตอนเช้ามันเป็นอย่างนั้นเลยผมเคยเป็นอย่างนั้นเลยภาพตัดจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงผมเลยสัญญาตัวเองว่าถ้าเราจะใช้การช่วยตัวเองเราจะใช้การช่วยตัวเองเพื่อเป็นการบริหารจัดการพลังงานเท่านั้นแล้วผมก็ตั้งเขาเรียกอะไร barrier of entry เนาะแนวกันชนเอาไว้ประมาณ สองสาม ขั้นเพื่อเพื่ออย่างน้อยผม save ตัวเองในอนาคตเนาะอันนี้ก็เอามาแชร์กันนะว่าเออถ้าเกิดว่าใครอยากจะ no fap challenge จริงๆมันคือ no porn challenge เพราะว่าอย่างที่บอกครับการช่วยตัวเองแค่ สองสาม ครั้งต่อสัปดาห์มันโอเคนะครับเออถ้าเราไม่ได้เป็นนักบวชเออภายใต้เงื่อนไขว่าเราไม่ได้เป็นนักบวชถือศีลพรหมจรรย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ใช่เนาะเออผมก็เลยคิดว่าอืมหลังจากนี้เอาตามนี้แล้วกันแต่ว่าโควต้า week นี้น่าจะหมดยังยังไม่หมดเนาะโควต้า week นี้ยังมีอยู่อีกหนึ่งครั้ง แต่ผมอย่างที่บอกเนาะมันมันจะผมจะต้องจัดการแนวกันชนก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นแปลว่าอะไรเฮ้ยผมว่าผมจัดการได้อยู่แล้วนะครับยกเว้นว่ามันมันมันถึงจังหวะที่แบบต้องปลดปล่อยจริงๆอันนั้นค่อยว่ากันมันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายเนาะเออผมอะทำมันเยอะเกินจนไม่ปกติเองแหละเออนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เอามาแชร์กันนะครับในแง่ของการบริหารจัดการอารมณ์ทางเพศนะเรื่องนี้ผมว่ามันสำคัญมากเลยในการที่เราจะเลิกติดหนังโป๊หรือว่าเลิกเลิกเสพติดการช่วยตัวเองเสพติดการดูหนังโป๊เสพติดการเสพสื่อลามกพวกเนี้ย อันนี้สำหรับผมนะมันส่งผลเสียต่อชีวิตมากเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เลยจำเป็นในการบริหารจัดการนะครับส่วนใครนะครับที่กำลังเจอปัญหาเหมือนผมนะครับก็คือปัญหาติดหนังโป๊นะจนเลิกไม่ได้และส่งผลเสียต่อด้านอื่นในชีวิตนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้ นะครับแล้วก็คลิปนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นคลิป friendly เป็นเป็นช่อง friendly สำหรับคนที่อยากจะเลิกติดหนังโป๊เหมือนผมและสำหรับคนที่อยากจะดีท็อกตัวเองอาจจะดีท็อกในการเลิกดูหนังโป๊แล้วก็เลิกเลิกเขาเรียกอะไรเลิกช่วยตัวเองสักหนึ่งอาทิตย์สิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนนะครับอันนี้แล้วแต่คุณเลยเนาะมาอยู่ด้วยกันในช่องนี้ได้นะครับช่องนี้ โคตร safe zone สำหรับคนแบบเรา นะครับผมบอกเลยว่าโคตร safe zone แล้วผมโคตรเข้าใจ คุณเลยว่าการติดหนังโป๊แม่งมันแย่ต่อชีวิตขนาดไหน และถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันแย่ต่อชีวิต กดติดตามผมไว้ได้เลย ผมไม่ได้จะมาสอนอะไรคุณแต่ผมจะมาร่วม เดินไปพร้อมคุณ นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ